สวัสดีครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับผม Free Fire เริ่มทำการแล้วครับผม สามทุ่ม อ่าเพื่อนร่วมทีมกันครับผม สี่วีสี่จัดอันดับครับผมพบ <coughs> พบกับ การเล่นอันหลอยถ้วยของผม <laughs> เล่นไม่เก่งอะครับผมแต่อยากเล่นครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังอัดคลิปลง YouTube นะครับ ไปติดตามมาได้นะครับ Kangwan Channel ยืนงงครูอะไรเนี่ย ยืนงง เอกคิง สวัสดีครับ อัดตอนนี้กำลังอัด YouTube นะครับ ลง YouTube นะเพื่อนนะ ติดตามกันได้ Kangwan Channel เอา เอาเข้ากลาง มาแล้วตัวหนึ่ง ยิงไปเพื่อนเพื่อน อุ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เพื่อนลุยหน่อยเพื่อน สุดยอดไปเลยครับผม ชื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยนี่นอนยิงด้วยเฮ้ยโหดอุ้ย ชื่ออะไรเนี่ยคิงคิง โอคิงลีโอกด กดหลังเอาครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ Kangwan Channel เอาครับ กดเลยสุดยอดเลยเพื่อนสุดยอด โหดจังต่อยมัน ต่อยมัน เอออุ้ยโคโน่อีกเข้าไปลุยชกมาเลยสุดยอดโหดเลย
Double kill.
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับผม อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับเพื่อนๆครับคลิปของเพื่อนๆจะถูกลงอยู่ในช่อง YouTube นะ สู้ๆผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม แต่ว่าทำช่อง YouTube ไว้ให้เพื่อนๆครับ ไปโชว์กันชื่อของแต่ละคน อี พี ที่น่าจะเป็น อี พี ที่สิบครับ ลุยเลย ชนะหน่อยนะเพื่อนจะได้ลง YouTube แบบจำแจก
First blood.
เรามันสายลุยครับ โอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนลงมาช่วยด้วยเพื่อนโอ้โหกูตายแล้วกูไม่น่าผีผามเลย ครับ ขึ้นมาโดนแล้วอุ้ยโอ้โหเนี่ย นี่โมโหจังแน่
Double kill.
โหนะโอ้ยเพื่อนยืนยง ยืนยงว่าพันคุณกดเออเอาครับสองหนึ่ง เอาไปหนึ่งลับ มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับระวังหลัง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเอาครับตัวตัวบนหลังคา เอาครับผม สุดยอดไปเลยเพื่อนสุดยอดเลยครับผม วงมีเพื่อนเดี๋ยวมันลงแล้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 ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเอาเฮ้ยเพื่อนวิ่งมาไหนโอ้ยโอ้ยทำไมเพื่อนวิ่งออกวงมาโอ้ยเสียดายอะ สองศูนย์ครับผมพลิกนรกได้ครับผมมัน สุดยอดเลย จะได้ลง YouTube ไหมเนี่ยคลิปนี้ <laughs> ตามเพื่อนไปดีกว่าไม่ผีผามแล้วว่าตอนนี้ ผามไม่ได้แล้ว ผีผามไม่ได้แล้ว
First blood.
ครับผม ไม่รอดครับ ครับตอนนี้ครับ เล่นจริงครับผมตอนนี้เล่นจริงครับผม โหแล้วเพื่อนแม่งโหจริงๆเลยโรยเกลือไปครับผมโรยเกลือไป เอาละครับสองหนึ่งครับผม ลุยครับ โอ้โหเพื่อนอ่อนให้ตั้งนานก็ไม่บอก ครับผม อย่าลืมไปติดตามนะครับ Kangwan channel นะเพื่อนๆนะขอให้ชนะนะเพื่อน ให้ชนะนะครับผม ตามเพื่อนไปดิ อุ้ยโอ้โหบานเลย ตาย อุ้ยเกือบตาย อุ้ย
First blood.
มาดิครับ มาดิครับ พ่วงเลยครับผมพอนะ โอ้นะ เพื่อนก่อน อุ้ยเพื่อนโทษทีอุ้ยมันอยู่บนเพื่อน เพื่อนยิง เพื่อน ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อน เพื่อนชุบหน่อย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 ข้างหลัง สุดยอดเลยพระเอกยืนยองห่อนะ หมายาไม่มีเฮียยาหมด อุ้ย หายเอ้ยออกไปก็โดนยิงอีก เพื่อนจัดการให้ด้วยเพื่อนสุดยอดลุย โหดจัดเลยยืนยงกู <laughs> สองสองครับผม คนมันโหดอ่ะนะคนมันโหดอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยโง่นะ นี่แน่ เอาครับสองสองแล้วครับ ตามกันนะครับ YouTube นะครับเพื่อนๆไม่ชนะนะเพื่อนๆนะ
Follow me.
ตามคิงลีโอไปครับคิงลีโอบอกตามข้าพเจ้ามา <laughs> อ้าวคิงลีโอไปไหนอะ อุ้ยใครรัดอะ ไป
First blood.
อุ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน มันมาทางนี้เพื่อนเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเพื่อน โอ้ยพระเอกมาช่วยกูแล้วคิงลีโอสุดยอดเลยเพื่อน เพื่อนโหดนะ อุ้ยมันมาทางไหนวะทางไหนวะ ทางไหน เวน
Double kill.
เออเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน อุ้ยอุ้ยเพื่อนโหดอ่ะ สุดยอดเลยยืนยงกู พระเอกตลอดกาล โยโบพาตุน อุ้ยชนะอีกแล้วเพื่อนโอ้โหผมยังไม่ทำอะไรเลยอะครับสุดยอดเลยเลยเชื่อไหมครับผมเชื่อไหม ครับผมพลิกมาสามสองได้ครับไม่อยากจะเชื่อ สองศูนย์ครับ โอ้โหโหดจริงๆทีมนี้ โอ้โหทีมนี้โหดจัด ทีมนี้โหดจัดเลยครับผม อันนี้ครับลองดูกันครับผม จะสี่สองหรือจะสามสามครับ ลองดู อุ้ยได้ยินเสียงมาจากไหน
First blood.
เพื่อนไม่ลุยมาแล้วเหรอ อยากลองอ่ะอยากลองอ่ะ อยากลองอ่ะ
Double kill.
อุ้ยเพื่อนล่วงด้วยวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวเหี้ยเพื่อนนี่ว่า <laughs> เอาเพื่อนทั้งนั้นเลยโอ้ยเราก็นึกว่าใคร มาจากทางไหนเนี่ย เสียงดังฟังชัด อยู่
Double kill.
เอ้า โคตรจังเลยเพื่อน อะไรวะเลย สี่สองครับผมสุดยอดเลยอย่าลืมไปติดตามนะครับผมใน YouTube นะเพื่อนนะ Kangwan channel สุดยอดไปเลยครับผม สุดยอด